ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชินเฉินซัน channel พวกเราก็จะมารีวิวขนมญี่ปุ่นที่ฮิตมากเลยนะครับ ที่ฮิตมากเลยนะครับในญี่ปุ่นผมเห็นหลายๆช่องเขารีวิวกันแล้วนะครับ
แล้วนะคะจากที่ผู้เฉินพูดนะคะก็คือมันมาจากญี่ปุ่นแล้วก็เพิ่งลงเครื่องมาเมื่อกี้ของเมื่อกี้ของเมื่อกี้เลยนะคะพอพูดถึงญี่ปุ่นนะคะก็นึกถึง
ไก่ย่างเกาหลี ไก่ย่างเกาหลี
เกาหลี
ไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่ไก่ย่างเกาหลีแต่มันคือ
คือ
แซลมอนซูชิ
มันก็คือแซลมอนซูชิแบบเยลลี่
ว้าว
เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะครับอย่างแรกเราต้องมี
กรรไกร
ตัดเลย ตอนนี้ก็แกะได้แล้วนะคะ
เป็นเยลลี่
กลิ่นเป็นเยลลี่เลยนะครับหอมๆ เดี๋ยวเราเอาจานมาด้วยนะครับเราจะ
ทำไมไม่ใช้มือ
ใช้มือเลยนะคะ
นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเยลลี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมัชเมลโล่นุ่มๆอยู่
เรามาชิมกันเลยค่ะ
เฮ้ยท่านผู้ชม
มาชิมพร้อมกัน
ผมดูไปมันเหมือนเห็ดนะครับเคยเห็นเรื่องมาริโอไหม
เฮ้ยมันที่อยู่ในเสื้อฉันน่ะตอนนั้นน่ะ
แต่ข้างบนเหมือนเนื้อสัตว์เลยนะครับแต่ความจริงมันคือเยลลี่
เฮ้ยเดี๋ยวเราลองมาชิมพร้อมกันเลยค่ะ
หอมมากหอม
ใช้หน้าของนอก
เหมือนเป็นว่า
ท่านผู้ชม เคี้ยวไม่เข้า ผมฟันจะร่วงเฮ้ยผมฟันจะผุเฮ้ยผมฟันจะหลุดด้วยนะครับก็เลยเคี้ยว
งั้นหนูมาลองชิมเปล่า
เนื้อแซลมอน เดี๋ยวมากินกันเลย เหนียว จะกินจะติดคอตาแล้ว
ตาล
เดี๋ยวเรามากิน
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่กันเลยนะครับ
สำเนียงได้มาก ยอดไปเลย
เนื้อแซลมอนนะคะก็จะมีความหวานๆนะคะแล้วก็จะมีความเหนียวๆด้วยนิดนึงค่ะส่วนมัชเมลโล่ก็เหมือนมัชเมลโล่ธรรมดาค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะมากิน
องุ่นเคียวโฮ
นี่นะคะก็จะมาเริ่มแกะกันเลย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมที่ฟันเหรอ
ว้าว
เดี๋ยวเราได้มาแล้วนะครับองุ่นเคียวโฮ ผมดูจากลักษณะภายนอกเหมือนลูกโป่งแบบใส่น้ำเข้าไปสามารถขว้างเล่นกันได้
ใช่ค่ะ
ดึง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 ตึงตึง
นะครับ ดึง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 ดุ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 เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะครับ
ไม่แกะตรงนี้
ว้า ได้แล้วนะครับทุกคน จิ้มปุ๊บแตกเปาะเลยมือเปื้อนเลยนะครับ
ทำไมพี่จิ้มไม่แตกอ่ะ
เดี๋ยวผมจะกินก่อนเลยนะครับก็เหมือนเยลลี่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย
ไม่แกะตรงนี้
ก็รสชาติคล้ายๆองุ่นจะเหมือนเยลลี่องุ่นธรรมดาเลยนะครับ
มันแตกแบบปุ๊บกระเด็นออกมาเลยอะ
แกะไม่เป็น
เอากินกัน
ไม่ทัน
มันนุ่มมากเลยค่ะแล้วมันก็หวานหวานดุยดุยมันจะดุยดุย
เราจะต้องจิ้มลงไป จิ้ม
นะคะ
โอ้นิดหน่อย
โอ๊ย
เดี๋ยวนะคะยังไม่ได้กินสักลูก
ได้แล้วนะครับเราต้อง
นี่นะคะ
จิ้มให้มันต้องหา แหลมๆนะครับแบบพวก
นี่ได้แล้วยังไม่ได้
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเหมือนองุ่นดึงๆนะครับก็ ผม <laughs> มืออาจจะน่าเกลียด
รู้สึกจะมือจับข้าง
แต่ผมล้างมือแล้วนะครับก็มันดึงๆเหมือนเยลลี่เลยนะครับ
เอามือจับ
เดี๋ยวเรามากินกันมา
บอกว่าเอามือจับ
มันไม่แตก
เหมือนเขาห่อด้วยลูกโป่งนะครับ
อันที่สองนะครับ
เดี๋ยวที่เหลือผมค่อยเอาไปกิน
ลองอันแรกนะคะ
ที่บ้านนะครับเนาะ
เป็นไงที่ไงบ้าง
เดี๋ยวผมไปล้างมือแป๊บหนึ่งนะครับมือเปื้อนมาก
ก็เหมือนองุ่นนะคะแต่แค่มันมีแบบว่า
เดี๋ยว ตื้อตื้อตื้อ
มีแบบความวุ้นๆหน่อยนะคะ นี่นะคะข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นสีดำๆปกตินะคะแต่ว่าตรงข้างในฝั่งนี้นะคะจะเป็นออกสีแดงๆค่ะ
แล้วมันก็เนื้อแน่นมากเลยค่ะ
โอเค
ไม่
กัดไปแล้ว เยี่ยม
เดี๋ยวเราไปที่เมนูต่อไปกันเลยนะครับก็เมนูต่อไปก็จะเป็น
ลูกอ
ลูกอม
ม
ทรงกลม
ลูกอมแบบผลไม้
แบบผลไม้ นะคะ
แต่ถ้าทุกคนอยากได้แบบโหดๆก็ต้องแม่อมนะคะเพราะว่าลูกอมมันยังเด็กต้องแม่
ต้องแม่อมนะคะ
แต่ถ้าโหดกว่านั้นก็ยายอมนะคะ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย
ค่ะ แต่ว่าลูกอมนี้น่าจะมีความซ่าๆ ด้วยนะคะ
รู้ได้ไง
เรา
ว่า
มันมีรูปไอ้อะไรสักอย่าง
ใช่ครับเหมือนแบบเป็น
ชิมรสองุ่น
รสองุ่นกันนะครับ
เอารสองุ่นก่อนอุ้ย
มาเดี๋ยวเราเริ่มแกะกันเลยนะครับ ก็ลักษณะภายนอกก็เหมือนลูกอมธรรมดานะครับเดี๋ยวเราลองชิมกันเลย
มาชิมกันค่ะ
รสอะไรเนี่ย
องุ่น ฉันบอกแล้วมันซ่า
ซาต้าเหมือนอันนี้เลยนะครับแต่แค่ซ่าเหมือน
ถ้าโดนลิ้นแล้วมันจะซ่ามากเลย
ท่านผู้ชมเคยกินไหมครับไอ้ที่มันเป็นเม็ดๆอะที่เวลาเราเทเข้าปากมันจะแบบแตกๆเนาะซ่าๆในปาก
โอ้อมเปรี้ยว ใช่ไหม
เปรี้ยวไหม
มันไม่เปรี้ยวแล้วเขาจะมาเอาโดนลิ้นนี่มันจะซ่ามาก
ผมก็ไม่ค่อยชอบนะ
เราจะมาทำ ASMR อีกรอบหนึ่งนะคะ
เชิญ
นะคะเราได้กินขนมของญี่ปุ่นมาครบ3อย่างแล้วค่ะก็
สำหรับผมคิดว่าเคียวโฮอร่อยที่สุดนะครับ
หนูคิดว่าลูกอมอร่อยสุดนะคะเพราะว่าหนูปกติหนูเป็นคนที่ชอบลูกอมอยู่แล้วนะคะ
รองลงมาผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแซลมอนแซลมอนอร่อยจริงนะครับทุกคนเคียวโฮก็อร่อยนะครับ
แต่อันนี้มันจะอร่อยแบบแปลก
ท่านผู้ชมลองไปหาซื้อได้ตามร้านขนมญี่ปุ่นทั่วไปเลยนะครับ
ตามเพจได้เลยนะคะ
ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย